พี่ครับ ขอตังค์ซื้อข้าวหน่อยครับ
ไม่ให้น้อง
พี่ครับผมไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้วครับ
เอาแล้วไงอะน้อง ฮะดูก็ครบสามสองทำไมไม่ทำมาหากินนะ
ผม หมดหนทางแล้วจริงๆครับ
ป่าก็บอกหมดหนทางลองดูหรือยัง ลองสู้กับชีวิตบ้างหรือยังน้องพี่ก็ไม่มีงานเว้ยแต่พี่ก็ต้องสู้ไงตอนนี้พี่ทำอะไรพี่ไปศึกษาวิธีการเล่นหุ้นมาชีวิตมันต้องสู้ต่อไปเราจะไปขอเขาแบบนี้ไม่ได้ลองดูน้องมันมีอาชีพอีกเยอะแยะมากมายลองทำดูนะ
ขอโทษครับ ผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
เออจะนั่งก็นั่งไป เอาไงดีวะเนี่ย แดงทั้งกระดานแบบนี้ ตัวนี้มันจะมีโอกาสขึ้นอีก
นั่นแหละซื้อซื้อตัวนี้ดีกว่าครับ
อะไรนะ
เนี่ยซื้อตัวนี้ครับ
โอ้ยพี่ไปนั่งไกลๆเลยปะนี่ผมเล่นหุ้นอยู่แล้วพี่รู้ได้ไงวิธีการเล่นหุ้นโอ้ยตาย
เส้นเฉลี่ยระยะยาวเนี่ยมันตัดกันขึ้นครับค่า เค ดี สร้างฐานไม่ไปไหน เอ็ม เอ ซี ดี Moving Average เนี่ยสร้างฐานขัดแย้งปริมาณเริ่มเพิ่มขึ้นถ้าจะซื้อแนะนำให้สี่สิบห้าวัน
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> เมื่อก่อนผมก็รวยอยู่พันกว่าล้าน ที่มาเป็นขอทานก็เพราะเล่นหุ้นนี่แหละครับ
กูก็ขายสิจะรออะไรล่ะ
แล้วพี่ขายแล้วพี่มีขายหรือยัง
ผมขายแล้วผมยังขันผมไม่ต้องใช้ผมยังพอมีเงินดูแลชีวิตอยู่ผมขายหมดเลยนะครับขอบคุณมากนะพี่ เมื่อก่อนพี่มีเท่าไหร่นะ
พันกว่าล้าน
กูเล่นไปหมื่นกว่ากูขายหมดเลยนะ
พี่พี่รู้จักบิตคอยน์ไหม
พี่ก็เล่นเหรอฮะ
เมื่อก่อนก็โดนเหมือนกัน